ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่หวาดนอนทงกะสีมาเว้าเรื่องผลไม้ ผลไม้ประจำภาคนะครับ ผลไม้ประจำภาคอีสานนะครับ ก็ตั้งแต่สมัยก่อนพุนละ <laughs> มันก็บ่หลายคือทุกมื้อนี้ดอกเนาะครับเนาะทุกมื้อนี้ก็ มีหลายอย่างเนาะครับ แต่ว่าผมขอเว้าตั้งแต่ สมัยเก่าพุนละเนาะครับ มาว่าหมากไม้ ประจำภาคอีสานนี่มีอีหยังแน่เนาะครับเนาะ ครับนี่ก็คือหมักม่วงใหญ่เนาะครับของภาคอีสานเฮา ก็หมักม่วงแก้วนั่นน่ะเนาะครับ ตั้งแต่กี้แต่ก่อนก็ มีหมักม่วงใหญ่นี่ล่ะ ภาคอีสานเนาะครับคือเป็นสายพันธุ์ดึกดำบรรพ์ หมักม่วงใหญ่ แล้วก็ หมักม่วงบ้านเนาะครับ นี่เนาะครับหมักม่วงน้อย หมักม่วงน้อยบ้านเฮานี่ละ สำหรับใบายโบก <laughs> ถ้ามันสุกเนาะครับ ก็ นอกจากหมักม่วงน้อยแล้วก็มีหมักม่วงป่าเนาะครับ คือหมักม่วงป่านี่เป็นสายพันธุ์ที่สาม ให้ว่า เกิดมาก็เห็นโลดเนาะครับหมักม่วง ใหญ่แล้วก็หมักม่วงน้อย แล้วก็หมักม่วงป่า มีสามสายพันธุ์นะครับภาคอีสานแต่ว่าก็คือว่านั่นล่ะ ยุคต่อมาเนาะครับ ยุคต่อมาเกษตรก็พัฒนาคือการปรับปรุงสายพันธุ์ของเพิ่นนั่นละเนาะครับแต่ก่อนถ้า ก็สิรู้จักอยู่ดอกเนาะครับว่ามีสามสายพันธุ์ แต่ก่อนพุ่นนะครับแต่ว่าสมัยซุมื้อนี่โอ้ยหลาย นะครับอันเขียวเสวย อกล่องขาว ไอ้โชค อันนั้นอีหยังหมู่นี่แต่กี้บ่มีครับบ่มีผมรับรองได้ว่าบ่มีนะครับสมัย สองพันห้าร้อย ห้า ห้าร้อยหก ห้าร้อยเจ็ดนี่นะครับคือตั้งแต่กี้บ่มีนะครับ อันซุ่มโชคอันนั้นซุ่ม มหาชนกนี่เนาะครับ ครับ กะพ่อได้กิน แต่ว่าก็บ่ได้ขายก็สร้างมันเถาะเนาะครับเนาะเฮาก็บ่ได้ซื้อกิน ว่าตั้งแต่บ่ได้ซื้อกินเฮาก็ ลดการใส่จ่ายลงนะครับสำหรับหมัก ม่วงหรือว่าผลไม้ไทยนะครับมาคันเว้าเรื่องผลไม้ไทยนี่ก็ ตั้งแต่กี้ก็มีแต่บักมี่บักเขียบกับบักม่วงสามสายพันธุ์นี่แหละเนาะครับ ตั้งแต่ปู่แต่ย่าเพิ่นผุ่นผมก็ บ่แน่ใจเลยครับว่าเพิ่นสิเคยกินบักทุเรียนบ่บุสมัยปู่ย่าตายายก็ได้เนาะครับบักทุเรียนบักเงาะหมู่นี่เนาะครับ เดี๋ยวนี้ บักเงาะภาคอีสานก็ปลูกแล้วเด้อก็มีแล้วเด้อนะครับบักทุเรียนก็มีแล้ว แต่ก่อนบ่มีนะครับ ทุเรียนก็ได้บักเงาะก็ได้นะครับซุมื้อนี้มีหลายๆหมากนะครับหมาก ลิ้นจี่หมากกระทกลกอิหยังก็ก็หลายๆอย่างเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับผลไม้ภาคอีสานก็มีเกือบสิคือกันทุกๆภาคแล้วล่ะเนาะครับเดี๋ยวนี้เนาะครับเนาะ ครับก็นี่แหละเนาะครับ ผมจังอยากหยิบยกขึ้นมาว่าผลไม้ภาคอีสานตั้งแต่กี้กับเดี๋ยวนี้เนาะครับ <laughs> มันสิมีบ่คือกันเนาะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีหลายๆอย่างคือผมเว้าให้ฟังนั่นละเนาะครับเนาะ ครับก็ ผมก็ขอโค้งขออวยลงซะก่อนเนาะ ก็ไว้พ้อกันคลิปคลิปหน้าเด้อสำหรับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะครับก็ขอให้อยู่ดีมีสุขร่ำรวยโชคหมานเบิดสุผู้สุคนนั่นล่ะเนาะครับพ่อใหญ่หวาดก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ